ขอเชิญทุกท่านร่วมงานกาชาดประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิด 9 ทศวรรษใต้ร่มพระบารมี สดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทย ระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคมนี้ ณ สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร และบนแพลตฟอร์มออนไลน์ www.งานกาชาด.com หรือ www.redcrossfair.com เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษา 90 พรรษา และทรงดำรงตำแหน่งองค์สภานายิกา สภากาชาดไทย ครบ 66 ปี และขอเชิญชวนเข้าร่วมกิจกรรมในแผนกแสดงกิจกรรมงานกาชาดพร้อมรับของที่ระลึกมากมาย ประกอบด้วยการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อบรมการปฐมพยาบาล แสดงความจำนงบริจาคร่างกาย อวัยวะ ดวงตา ซื้อยาจากจุฬาโอสถ เข้ารับบริการนวดคอบ่าไหล่ และบริการทางการแพทย์ ร่วมสนุกในกิจกรรมสอยดาวสอยใจ และถ่ายรูปสติกเกอร์เพื่อเป็นที่ระลึก เที่ยวสนุก สุขใจ ได้กุศลในงานกาชาด